ชั่นเพราะมันจะคล้องกับสิ่งที่
นั่นไงมาในตีมา
คนกายพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับผม
ลดเสียงอ่ะ โอเคสวัสดีครับผม Nightmare GRKGamer ครับทำมันปัญญาอ่อนในถึงที่สุด part แรกอืมอืมอืมมันเป็นเกมใน Steam ที่เป็นอืมปัญญาอ่อนอืมถ้าไม่เชื่อว่าอยู่ใน Steam นี่เปิดให้ดูอู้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  อู้อู้ กูละลาบขี้แม่งมาเป็นเอเลี่ยนสามตัวอืมผมนี่ลาบขี้อืมอืม อืม แม่งยืนเป็นหมูกระทะเลยหมูหมูกระทะหมูกระทะอืม เหรียญเหี้ยไปอยู่ที่หลอดไฟแล้วกูจะเก็บไงโอ้เก็บได้เฉยตัวโคตรสูงตัวยังกับเปรตมึงเอือ โอ้โหมีร้านค้าด้วยโอ้โหอลัง อย่างอลัง แต่อย่างเพลง ไม่อยากโม้ เพลงสัตว์ ไม่เป็นไรเก็บ คือเราต้องผ่านให้ได้ด่านแรก ผ่านไม่ได้คือผ่านไม่ได้โอเคไหมเข้าใจเข้าใจ โค้งกันนะเข้าใจโค้งกันนะเข้าใจโค้งกันนะ อืมอืมอืมยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่เลยยิงแม่เลยยิงทำไมแม่ยิงแม่ทำไมสัตว์อืมไอ้ลูกเนรคุณอืมยิงแม่ คือเกมเหี้ยนี้แม่งปัญญาอ่อนอุ้ยอุ้ย คือผมมีหลายเกมที่ปัญญาอ่อนมากกว่านี้ แล้วเกมแรกในเกม ผมเล่นไม่เป็นว่าเกมแรกใน Steam เอื้อ โอ้ ว้า อืม เลินใหม่อะ อุ้ยมีชั้นสองปลดล็อกแล้ว โอ้รออะไร โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย อู้ อ่ะกระจอก กูยิงมึงสองนัดตายเออ อืออุ้ยได้ตั้งบาทหนึ่งอุ้ยตั้งได้ได้ตั้งบาทหนึ่งอื้อหือยิงแม่งยิงแม่เลยยิงแม่เลยอุ้ยกูเพิ่งผ่านครั้งแรกในชีวิต mission สอง หมูมากไม่ดี รู้ไหมมันผิดกฎหมายเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยมามาสิมึง มาสิมึงมาสิมึง มาสิมาสิมึงมาสิมึงโอ้ยเจ็ดแม่ยิงเจ็บยังแรง เก็บเงินก่อน เจ็บยังแรงเจ็บยังแรงเลย เอือ เช็ดแม่เช็ด อุ้ยยิงยิงแม่กูยิงแม่เลยยิงแม่เลย เจ็บอย่างแรงเจ็บอย่างแรงเลย เฮ้ยตายแน่กูตายแน่ อืมอืมอืม อืมอืมอืม โอเคครับเอาเป็นว่าครับวันนี้ก็แบบ เรียกเรียบเรียกน้ำคอยเรียกน้ำคองนะ นี่ครับนะครับไปแล้วครับเจอไก่อย่าลืมกินไก่ย่าง